อุปกรณ์ชนิดนี้ก็เราเรียกว่าหม้อแปลงฮาโลเจนนะครับผม หม้อแปลงตัวนี้จะทำการแปลงไฟจาก 220 โวลต์เหลือ 12 โวลต์นะครับผม ใช้สำหรับหลอดฮาโลเจน หรือว่าหลอดที่ใช้ไฟแค่ 12 โวลต์นะครับผม ขั้นตอนการต่อนะครับ ด้านนี้จะเป็น input นะครับ ก็คือไฟที่เข้า 220 นะครับ เราก็ทำการต่อนะครับผม โดยการเสียบปลายกับนิวตรัลเข้าไปนะครับผม นี่นะครับ การต่อสายทุกครั้งต้องขันให้แน่นนะครับผม จากนั้นให้เรานำจุ๊บฮาโลเจนนะครับ ก็คือจุ๊บตัวนี้นะครับผม มาเชื่อมต่อกับอีกด้านที่เขียนว่า output นะครับผม ต่อเข้าไปนะครับ โดยใช้ terminal แบบนี้นะครับ แล้วก็ขันให้แน่นนะครับผม แบบนี้นะครับ เราก็จะได้หม้อแปลงใช้สำหรับหลอดฮาโลเจน 12 โวลต์สำหรับการใช้งานแล้วนะครับผม